ต้นไม้เต็มเลย
วันนี้ขึ้นมาทำความสะอาด บนดาดฟ้า ตัดกิ่งไม้หน่อยมันยื่นมาบ้านเรา นี่ หัวทิ่มไป เดี๋ยวหัวทิ่ม คอหักเชียวนะ
แต่ถ้าเป็นต้นมะม่วงก็ดี
ข้างบนไม่ค่อยได้ขึ้นมา ญี่ปุ่นเต็มเลย นี่ตัดกิ่งไม้นี่จะได้ไหมเนี่ย เขาจะว่าเปล่าเจ้าของ เอามีดมา หมู่บ้านนี้มีทั้งหมด มีเกิดขึ้นอีก หลายหลัง โน่นทางโน้นอีก ทางโน้นอีก เพิ่งเกิดขึ้นอีก คมป่ะ อากาศ ร้อนมาก น่ะ กวาดและเรียบร้อย ตัดไปบ้างแล้ว ตัดไม่ถึง กวาดให้เกลี้ยง